ครึ่งวันผ่านไปยังตั้งไม่ได้ ได้ไหมลูก
อย่าให้มือลอยครับ อย่าให้มือลอยมือต้องแตะกับฐานท่านนะครับ วางมือให้แตะนิ่ง ถ้าทำมือลอยมือยังไงก็ไม่นิ่งนะครับ
ทำไมอ่ะ มันยากเหรอ
เหมือนพี่แดงครับ
มันยากเหรอลูก
อ่า
มันยากมากเลยเหรอ
จะลองทำวางมือให้นิ่งกับพื้นเลยครับเออ
ยากมากเลย
เช็ดเช็ดกับเกงให้แห้งก่อนนะครับ
เหรอ
มือ
เหรอ
อันดับแรกถ้ามีน้ำมีอะไรมันจะเหนียวจะ
ตั้งอย่างนี้ใช่ไหม แล้วถ้ามันวิ่งอ่ะ
เหรียญ
ถ้าวิ่งนี่คือต้องแทงเลขวิ่งใช่ไหม
มือต้องเช็ดให้แห้งก่อน
บนล่างครับท่าน
นี่เหรอ
นั่นเออ
เหรอ
เห็นไหมครับ
เนี่ยตั้งแค่นี้ เอาจริงป่ะ
ทำมือให้แห้ง
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
วางมือให้พื้นให้ติดพื้นไว้
แสดงว่าแสดงว่าสิ่งที่ผมขอเป็นจริงอะดิ
โอ้โฮ สุดยอดเลยค่ะ
สุดยอดไหม
ตั้งแป๊บเดียวได้เหรียญบาทอีกต่างหาก
เหรียญบาทด้วย
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ไม่ใช่เหรียญห้าไม่ใช่เหรียญสิบ
แต่ก่อนเคยเป็นนักฉกกระเป๋าอยู่มือจะเบา
ตั้งง่ายครับเหรียญบาทตั้งยากมากเพราะว่า